พี่น้อง 5 คน แย่งมรดก 50 ล้านบาท ลืมไปว่าน้องชายคนเดียว ดูแลพ่อป่วย 8 ปี ไม่เคยขาดสักวัน คุณพ่อสมชาย อายุ 75 ปี เจ้าของที่ดิน 20 ไร่ในเมือง มูลค่า 50 ล้านบาท มีลูก 6 คน 8 ปีก่อน เขาป่วย ต้องมีคนดูแลตลอดเวลา ลูกคนโต 5 คน มีอาชีพการงานดี อยู่กรุงเทพต่างจังหวัด ไม่ค่อยกลับบ้าน แต่ชัย ลูกชายคนสุดท้อง อายุ 35 ปี ทำงานบริษัทเอกชน เงินเดือน 28,000 บาท ตัดสินใจลาออก กลับมาดูแลพ่อ และ 8 ปีผ่านไป เขาดูแลพ่อคนเดียว ไม่มีใครช่วย ชัย ดูแลพ่อทุกวัน ตื่นตี 5อาบน้ำให้ ทำอาหาร ป้อนข้าว ป้อนยา พาไปโรงพยาบาล นวดขา เปลี่ยนผ้าอ้อม รวม 2,920 วัน ไม่เคยขาด ไม่มีวันหยุด ชัย ไม่มีงาน รายได้จากทำสวนเล็กๆ วันละ 200ถึง300 บาท พี่น้อง 5 คน โทรมาเดือนละครั้ง ถามว่าพ่อเป็นอย่างไร แล้วตัดสาย ส่งเงินมาเดือนละ 3,000ถึง5,000 บาท ไม่เคยกลับมาเยี่ยม ชัย ไม่เคยบ่น โทรหาพี่ๆ ขอให้กลับมาเยี่ยมพ่อ แต่ทุกคนบอกว่างานยุ่ง มีครอบครัว ไม่มีเวลา จนวันที่พ่อเสียชีวิต ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พ่อเสียชีวิตอย่างสงบ ชัยอยู่เคียงข้าง จนวินาทีสุดท้าย พ่อบีบมือเขา กระซิบ ขอบคุณลูก งานพี่น้อง5คนกลับมาครบ แต่งชุดดำเรียบร้อย มาพร้อมครอบครัว พี่ชายคนโตถาม ชัย พ่อมีเอกสารอะไรไว้บ้างไหมโฉนดที่ดิน สมุดบัญชี พินัยกรรม พี่สาวคนที่สองพูดเสริม ที่ดิน 20 ไร่ ตอนนี้ราคาพุ่ง ไร่ละ2 ล้าน 5 แบ่งกัน 6 คน คนละ 8 ล้านกว่า แต่แล้วความจริงก็ถูกเปิดเผย และมันเจ็บปวดกว่าที่คิด ทนายอ่านพินัยกรรม ข้าพเจ้า นายสมชาย ขอมอบที่ดิน 20 ไร่ มูลค่า 50 ล้านบาท ทั้งหมดให้ลูกชายนายชัย เพราะเขาคนเดียวที่ดูแลข้าพเจ้า 8 ปี ไม่เคยทิ้ง ไม่เคยบ่น พี่น้อง5คนอึ้ง พี่ชายคนโตโวยวาย ไม่ยุติธรรม เราเป็นลูกเหมือนกัน ทำไมชายได้หมด พี่สาวพูด พ่อคงไม่รู้ตัวตอนทำพินัยกรรม หรือชายหลอกพ่อ แต่แล้วทนายก็หยิบซองจดหมาย นี่คือจดหมายที่พ่อของคุณเขียนไว้ ถึงลูกทั้งห้าพ่อไม่โกรธที่พวกเธอไม่กลับมา แต่เสียใจที่พวกเธอลืมไปว่าพ่อเลี้ยงพวกเธอมา 8 ปีที่ผ่านมามีแต่ชายที่ดูแล เขาเสียอาชีพ เสียเวลา เสียโอกาส เพื่อดูแลพ่อ ที่ดิน 50 ล้านไม่พอกับ 8 ปีที่เขาเสียสละ แต่นี่คือทั้งหมดที่พ่อมี ถ้าพวกเธออยากได้มรดก พวกเธอควรกลับมาดูแลพ่อ ไม่ใช่กลับมาตอนพ่อไม่อยู่แล้ว พี่น้องห้าคนเงียบ หลายคนน้ำตาไหล พี่สาวคนที่สามพูด เราผิดจริง ๆ เราคิดแต่เรื่องงาน แต่ลืมไปว่าพ่อรอเรากลับ พี่ชายคนที่สองพูด ชัย พี่ขอโทษ พี่โทรมาแค่เดือนละครั้ง ส่งเงิน 5,000 บาท คิดว่าพอแล้ว แต่พี่ไม่รู้ว่าน้องดูแลพ่อคนเดียว ตื่นตี 5นอนดึกตี 2ทุกวัน เลี้ยงปากท้อง เช็ดตัว เปลี่ยนผ้าอ้อม นวดขา ชายเงียบ แล้วพูด พี่ไม่ต้องขอโทษ ผมดูแลพ่อ เพราะผมรัก ไม่ใช่เพื่อมรดก แต่ผมอยากให้พี่รู้ว่า 8 ปี คือ 2,920 วัน คือ 70,080 ชั่วโมง ที่ผมอยู่กับพ่อ พี่รู้ไหมว่า พ่อถามหาพี่ทุกวัน พ่อรอพี่กลับ แต่พี่ไม่เคยกลับเลย จนวันสุดท้าย พี่น้องทั้งห้าคุกเข่าลง ผมขอโทษพ่อ ขอโทษชัย ผมเป็นลูกที่ไม่ดี ชัยพูด ผมไม่โกรธพี่ แต่ผมอยากให้พี่รู้ว่า ครอบครัวไม่ใช่แค่เงิน แต่คือเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ที่ดิน 50 ล้าน ผมจะขายแล้วแบ่งให้พี่ทุกคน คนละ 8 ล้านเท่ากันหมด พี่น้องอึ้งทำไมน้องแบ่งให้ น้องดูแลคนเดียว น้องควรได้ เพราะพ่อสอนว่าพี่น้องต้องรักกัน แม้พี่จะไม่กลับมา แต่พี่ก็เป็นลูกพ่อ พี่น้องห้าคนปฏิเสธ เราไม่เอา เราไม่สมควรได้ น้องเก็บไว้เถอะ ชายยิ้ม งั้นพี่มาช่วยผมดูแลบ้านพ่อ เปลี่ยนเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุฟรี ให้คนที่ไม่มีลูกดูแลมาอยู่ที่นี่ เราใช้เงิน 50 ล้าน เพื่อพ่อ เพื่อคนอื่นที่โชคร้ายกว่าพ่อ วันนี้บ้านหลังนั้นกลายเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุดูแลคนฟรี 30 คน พี่น้อง 6 คนผลัดกันมาช่วยทุกสัปดาห์ มรดกที่ดีที่สุดไม่ใช่เงิน แต่คือความรักที่เราให้กันตอนยังมีเวลา ถ้าคุณเชื่อว่าเวลาสำคัญกว่ามรดก กดแชร์ส่งต่อ